อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นะเว้ยก็อยู่กับใน Modpack ที่มีชื่อว่า CrazyCraft กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ในคลิปนี้ผมก็กล่าวว่าจะไปทำการไปที่ Dimension ของมดแดงนะฮะก็เป็น Mining Dimension นะฮะโอเคก็ก่อนอื่นเลยฮะขอทำการเก็บโครงเก็บของก่อนละกันนะ เอ่อประมาณนี้ละกันแล้วก็ผมต้องการทำหีบอะครับหีบขึ้นมาใหม่ละกันเพราะว่าหีบอันนี้คือใกล้เต็มแล้วอะ แต่ต้องทำของแยกกันเอาไว้ฮะ ไม่งั้นคือของมันจะมั่ว โอเคครับหีบมาเลยละกันประมาณนี้นะ เอ่อเอามาตรงนี้หน่อย ชึบโอเค แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ฮะชึบประมาณนี้ แล้วก็เอานี่เก็บไปละกันพวกของจากบอสนะฮะจากพวก monster อ่านี่ก็เก็บไปแล้วกันกระดูกไม่เอาฮะเอามาทำไมอะไข่ไก่นะฮะ มดแดงมดแดงมดแดงอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ฮะเจอแล้วกดชิปแล้วกดคลิกขวาไปเลยประมาณนี้ มาแล้วฮะมีไททันอยู่ตรงนู้น แล้วก็เจอสามเข่าแล้วก็อะไรเนี่ยโอ้โหแม่มดนี่หว่าแม่งเอ้ย ไปเลยนายไปเลย โอ้แม่งมาปายาใส่ฮะเดี๋ยวกันนะขอแปลงร่างก่อนฮะเป็นแมนทิส เออเหมือนจะมีตัวอะไรมาตีผมฮะข้างๆเฮ้ยไดโนเสาร์นี่หว่า แป๊บหนึ่งนะนายขอแปลงร่างก่อน นั่นมันตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันคือฮันโลซอรัสนะฮะอ้าวหวัดดีนายเอาเฮ้ยสามเข่าต้องตายมาแล้ว โหอึดมากอะโคตรอึดแล้ว อืมอุ้ยไม่ตายด้วย จะอึดไปไหนนี่ไงได้ร่างมาด้วยฮะ เออมัน drop ของดีปะเนี่ย drop แต่เนื้อฮะตรงนี้โอเคเก็บมาก่อนละกัน แล้วก็ต้องการใยฮะใยของแมงมุมอะเอาไปทำ duct tape ได้ฮะ เป็นของแบบจำเป็นมากเลยใยเนี่ย <laughs> เก็บมาเก็บมา ก็ในมิติของมดแดงอันนี้ก็จะมีพวกอันนี้เยอะฮะไอพวก spawner ตรงเนี้ยเยอะมากนะฮะ นี่ไงมันคือ spawner ตัวอะไรฮะเดี๋ยวก่อนนะ ตัวใหญ่เกินมันทิศเก็บไม่ได้โอเค มันคือหนอนขนาดกลางเหรอ โอเคฮะมันคือหนอนขนาดกลางเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เอ่อตรงนี้คือมดนะฮะ โอ้มิตินี้แบบ นะมีแต่ภูเขาเต็มเลยฮะ อ่าแล้วตรงนี้มีอะไรบ้างวะเนี่ยแต่ว่าใน dimension นี้คือมันจะมีเป็นผีเสื้อยักษ์นะฮะ เราต้องการนะฮะผีเสื้อยักษ์ชิ้นส่วนของมันนะ ในการทำบิ๊กเบอร์ท่านะฮะ เออนู่นไงเจอแล้วฮะมอนท่านี่ไงแล้วก็นี่คืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ แป๊บหนึ่งฮะ เอ้ยสวัสดีมอนท่าเราขอชิ้นส่วนหน่อยนะ โดนฮะยิงโดนไปหนึ่งนัด มันพ่นไฟได้ฮะมอนท่านี่ไงมันพ่นลูกไฟนะฮะไม่ damage แรงมากอือหือโอเค ตายฮะ ได้ล่างมาด้วยโอเคนี่ไงเก็บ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  ไปได้เป็น Nether Star ด้วยว่ะ อันนี้เก็บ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 มาเลยเก็บมาเลย เก็บให้หมดฮะไอชิ้นส่วนมันเนี่ย ประมาณนี้แล้วกัน มีอีกปะเนี่ย อยากได้อีกฮะ มีหรือเปล่า มีแต่ทองทั้งนั้นเลย ทองตกเกลื่อนเลยอะ เก็บมาเก็บมา สวัสดีน้องวัว แล้วนี่คืออะไรเนี่ย มันคือ spawner ของตัวอะไร เอาเก็บไม่ได้ ลืมไปฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ขุดแม่งเลยฮะ ขุดแม่งเลย โอเค ก็ยังเข้าไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะ โอเค เอาให้เมื่อกี้ ได้ diamond นะฮะ ได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย ต้องแปลงร่างกลับอะแล้วผมได้ diamond จากไหนเนี่ย ขุดมาก็ได้เฉยเลยฮะ มันคืออ๋อวัวแอปเปิลแล้วไม่เอาอะวัวแอปเปิลอะ มันหาได้ง่ายครับ ทิ้งเลยแล้วกัน แต่ของเต็มไง ของไม่จำกัดอยู่ด้วยฮะ มันหาง่ายมาก เอ่อ แล้วตรงด้านหน้านี้มันเป็นพีระมิดปะเนี่ย <laughs> เป็น obsidian นะเอ้ย nightmare ปะน่ะ อ๋อ มันเป็นรังของ nightmare เดี๋ยวก่อนนะ ขอปิดก่อน ปิด monster แป๊บหนึ่งเพราะว่ามันจะ lag นะฮะ เดี๋ยวเกม crash ไม่ได้เลยอะ นี่ไง มันจะมีของให้ loot นะฮะ แต่ต้อง loot ก่อน เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย มีเป็นแท่งอะไรไม่รู้ฮะ ลุงลุง แท่งลุง เออ แต่ก่อนนะแปลงร่างเป็นคนปกติแล้วกัน เพราะมันเข้าไม่ได้ฮะ มันต้องเข้าไปอะ โอ้โห ตัวก็เยอะเกินอะแต่ก่อนนะผมกดอะไรวะเนี่ย กดไปสตีฟ เออ มาฮะ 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 นี่ไง เป็น spawner ของเจ้า Nightmare นะฮะ เราแบบต้องการนะนะ ชิ้นส่วนของ Nightmare ทุบทิ้งไปเลย เดี๋ยวแค่อันเดียวไว้ฮะ spawner จะฟาร์ม Nightmare ไง เอาหนังของมันฮะ โอเค ทุบไป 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 มันมีพวก Ender ด้วยอะในเนี้ยโหแม่ง lag อะเนี่ย lag อยู่ฮะ โอเค ทุบไปเลย นี่ Ender ไม่ต้องเกิดเลยนายอ่ะ อันนี้ก็ด้วยฮะ ทุบไป แล้วก็ตรงนี้อีกอันนึง เฮ้ย ทุบไม่โดน โอเค โดนละ เหลือไว้แค่อันเดียวของ Nightmare เฮ้ย แล้วก็มีกล่องนะฮะ กล่องนี้ เฮ้ยทำไมกดเปิดไม่ได้ เอาเฮ้ย กดเปิดไม่ได้ฮะ What the fuck กดเปิดไม่ได้ อะไรฟะเนี่ย เราทุบได้ปะ ลองทุบดิ เฮ้ย ทุบได้อยู่ฮะ เฮ้ย มีดาบด้วยว่ะ โอ้โห ของนี้ก็เต็ม เต็มไวมากของ เอาอะไรทิ้งดี เฮ้ย ผมได้มาแล้วฮะ นี่ไง Nightmare เป็นหนังของมันนะฮะ เอาได้มาจากไหนเนี่ย <laughs> งงเลยฮะ โอเค นี่คืออะไรเนี่ย อ่า ไข่ของ Ender Reaper ไม่เอาอ่ะ แล้วก็ดาบ ดาบ ruby damage ยี่สิบ เฮ้ยผมเอาเลยฮะ <laughs> ดาบอันเนี้ย damage แรงกว่า อันนี้ก็ทิ้งไปเลย เอ่อ อันนี้ก็ทิ้งไป ลูกไฟนี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่มันไทเทเนียม มาเป็นก้อนแล้ว โหเราต้องการมากอะ โคตรดีเลยว่ะ แต่อันนี้เปิดไม่ได้อีกแล้ว อะไรไม่ต้องทุบทิ้งฮะ เออเฮ้ยค้อนค้อนนี่จำเป็นนะค้อนนี่คือต้องใช้ เอาเนื้อทิ้งแม่งเลยโอเคเอาค้อนมาฮะ แล้วก็นี่ไข่อะไรวะเนี่ย เออโอเคปล่อยแม่งแล้วกัน <laughs> ช่างมันนะ อันนี้อ่ะ อันนี้ต้องอันนี้ทุบไป มีเป็นดาบอีกแล้วฮะ มันคือดาบอะไรเดี๋ยวก่อนนะเอาอันนี้ทิ้งแล้วกัน มันคือดาบหนู <laughs> นะ damage สิบไม่เอาแล้วก็ poison sword เป็นดาบพิษนะฮะอันนี้คืออะไรวะเนี่ย โอเคฮะ เอ่อแล้วกล่องนี้อ่ะ อืมกล่องตรงนี้ฮะ ทุบมา เป็นดาบอีกแล้วอ่ะ แล้วอันนี้อ่ะ เหมือนจะเป็น ruby ป่ะอันนี้เป็นเม็ดเลยฮะมาเป็นเม็ดเลย แล้วก็เหมือนจะมีบาซูก้าด้วยมันคืออะไรเนี่ย มันคือบาซูก้าปลาหมึก <laughs> ไม่เอาอ่ะทิ้งไปแล้วเราไม่ต้องการอ่ะ เอ่ออันนี้ทิ้งไปแล้วกัน โอเคฮะแล้วไอหีบเนี่ย หีบนี้เฮ้ย ultimate bow กับดาบอันนี้นี่หว่าไอดาบอันนี้ดาบของ Nightmare อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ทิ้งบ้างเลยฮะ นี่ก็ทิ้งไปเฮ้ยได้มาแล้วว่ะดาบ Nightmare damage สามสิบเอ็ดนะฮะ มี sharpness กับ knockback แล้วก็ไฟนะฮะโอ้ยโคตรดีเลย แล้วก็ ultimate bow อีกอันหนึ่งฮะสุดยอด เอออันนี้ทิ้งไปก่อนนะ เฮ้ยนี่ทิ้งไปหีบไม่เอาแล้ว โหกรอบรูป ไม่เอาอ่ะ โอเคฮะหมดแล้วตรงนี้ แล้วกล่องเนี่ย กล่องนี้มีอะไรฮะ ไอ้นี่คือไข่ตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอเคลียร์ของก่อนเอาเอ่อ อันนี้ทิ้งแล้วกันเราไม่เอาฮะ เฮ้ยของ Nightmare นี่หว่าเอาเก็บไปเลยฮะอันนี้ต้องการ นั้นก็ทำลายไอ้ spawner มันทิ้งแล้วกันเพราะว่าเรามีไข่ของมันแล้วฮะโอเคทุบไปเลย ประมาณนี้แล้วกัน เฮ้ยได้ของดีว่ะมาที่นี่ได้ของดีมากฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออต้องเปิดก่อนเปิด monster easy แล้วกัน โอเคจัดไปฮะ แล้วก็เออต้องขึ้นไปอ่ะ มีบล็อกต่อตัวปะเนี่ย เออเอาเป็นบล็อก หินแล้วกัน อันนี้ทิ้งไปฮะ ขึ้นไปขึ้นไปเลย โอเคมาโอ้ไม่ใกล้มืดแล้วอ่ะตอนนี้ ตอนกลางคืนนี่มันจะมีพวกตัวประหลาดเกิดกันเยอะใน dimension นี้ จะต้องรีบทำการเสก Nightmare ขึ้นมาแล้วก็ทำการ kill เพื่อเอาหนังเพิ่มนะฮะเออ อ่าแล้วกันนะต้อง เอาไข่มาดิ เออ แล้วก็ทำการ spawn เลยฮะชิบโอ้โหตัวใหญ่ด้วยว่ะเฮ้ยผมลืมแปลงร่าง ชิบก่ายแล้ว ลืมแปลงร่างฮะอือหือตีแรงมากโอ้โหตีโคตรแรงเลยว่ะ โอ้ผมมาเกิดไหนวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง มันตีแรงเกินไปฮะแม่งลืมแปลงร่าง มันทีสอยู่นี่ โหแม่ง <laughs> รีบเกินนะรีบเกินแม่งตายเลย โอ้โห โอเคแล้วผมไปเกิดตรงไหนก็ไม่รู้ฮะนั่นก็ spawn อีกแล้วกันตรงนี้เลย ได้ตัวเล็กกว่า โอ้โหแต่ตีแรงอยู่นะตีแรงมากอะ Nightmare อะ แต่ว่าเลือดมันน้อยฮะไอตัวเล็ก โอเคยิงไปเลย ต้องยิงแบบรัวๆฮะงานนี้ มันบินไวมากอะนี่ไงเรียบร้อยตายฮะโอเคขอเก็บของหน่อยแล้วกันนะ มี drop หนังอีกปะเนี่ย เออโอ้โหมืดตึบแล้วฮะโอเคแต่กันนะ ขอดูซิ Nightmare นี่ไงได้ไปแล้วฮะหนึ่งตัวโอเคแปลงร่างเลยฮะ โอเคแปลงร่างเป็น Nightmare แล้วตอนนี้อ่าโคตรเท่เลยฮะ Nightmare ผมชอบนะ มันแบบเท่มากแล้วก็บินได้ฮะ โอเค เออเดี๋ยวผมหาจุดที่ผมตายแล้วกันนะจุดไหนวะเนี่ยจุดที่ผมตายเนี่ย <laughs> แม่งหายากอีกแล้วฮะ โอเคแม่งหาตั้งนานนะแม่งก็ไม่เจอฮะตอนนี้คือเจอกับเจ้า T-Rex นะฮะต้องการฟันของ T-Rex ด้วยนะในการทำ Big Bertha นะฮะสวัสดี T-Rex ขอฟันหน่อยโอ้โหฟันไม่โดนนะ เฮ้ย mod นี้มันตีไกลเกินไปพวก monster นะฮะเนี่ยมันตีโคตรไกลเลยฮะ modpack นี้ แม่งขี้โกงกันนายอ่ะโอ้นายตีไกลเกินไปอ่ะ อือหือ แล้วเจอธนูหน่อยฮะเจอ Ultimate Bow หน่อย ยิงไปเออชาร์จไว้แล้วก็ยิงฮะ ชาร์จยิงเรียบร้อยตายด้านล่างเลยฮะนี่ไงเขี้ยวต้องการเขี้ยวมานะ ต้องรีบเก็บแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเคลียร์ของก่อนเคลียร์ของทิ้งก่อนอันนี้ทิ้งไปฮะไม้ทิ้งไปเลย เรียบร้อยแล้วก็เฮ้ยมีทั้งแร่พวก ไทเทเนียมกับยูเรเนียมนะฮะตรงนี้โอเคเก็บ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 มาเลยฮะเก็บให้หมด เฮ้ย skeleton <laughs> ยิงแม่งเลย เอ่อโอเคเก็บหมดแล้วฮะตรงนี้ แล้วก็บินหาต่อไปฮะ หาไอ้จุดนั้นน่ะ เอ่อตรงนี้มีตัวอะไรแปลกๆเกิดไหมเนี่ย มันขาดของไอ้ตัวนั้นอีกอะต้องหาเจ้า Caterpillar ฮะเป็นตะขาบอะเออ แต่มันน่าจะไม่อยู่ใน dimension นี้ปะ มันน่าจะอยู่ใน dimension ของผีเสื้อนะเออเป็น dimension ที่บิดเบี้ยวนะประมาณนั้น แต่ว่า dimension นี้คือมันเจอแต่พวกไดโนเสาร์นะฮะกันเต็มเลยเนี่ย อัลโลซอรัสด้านล่างหนึ่งตัว เอ่อแล้วฝั่งนี้อะฝั่งนี้ก็มีแต่สามเข่าด้านล่างฮะแล้ว creeper ด้านหน้า มีอีกปะเนี่ยตัวแปลกๆอ่ะ เฮ้ยกระตุกแล้วฮะ <laughs> เริ่ม lag แล้วฮะ มัน generate map ด้านล่างก็ไม่มีอะไรฮะ แล้วนี่คืออะไรวะเนี่ย ดำๆเนี่ย <laughs> ไม่รู้ฮะผมกลัวมันจะ spawn แล้วมัน lag ไง อืมแล้วก็บินต่อไปฮะเรื่อยๆเลยใน dimension นี้ สำรวจยาวๆฮะคลิปนี้ ยาวอีกแล้วคลิปอะผมว่านะ เออไม่เจอไอ้ตรงที่ที่ผมแบบไปเจอ Nightmare เลยวะผม <laughs> บินหลงมาแล้วฮะ แม่งหลงทางแล้วเนี่ย ไม่เจอฮะ มีแต่วัวเกิดเต็มเลยด้านล่างแล้วก็แมงมุมนะ เอ่อ ตรงนี้ก็ไม่มี ไม่ใช่ว่าอยู่ไหนวะเนี่ย ผมแบบบินตามไอ้เข็มทิศนะเนี่ย เอาผมโดนอะไรเนี่ย <laughs> แม่งวินเวียนศีรษะนะฮะ แม่งหน้ามืดแล้วเนี่ย อื้อหือ น่าจะเป็น Enderman ปะ เป็น Enderman ตัวพิเศษนะฮะ ประมาณนั้น ผมมีใครถือดาบปะเนี่ย ไอ้นี่มันรังของผึ้งนี่หว่า มันจะมีชุดของพวก Girlfriend อยู่ฮะ เป็นชุดสีชมพูอ่ะ เป็นชุดเกราะอะนะฮะ เออ โอ้โห มันเกิด <laughs> ไปก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมค่อยมาเอาที่หลังแล้วกัน อืม เดี๋ยวขอบินหาจุดที่ผมเกิดก่อนนะ น่าจะแถวนี้ปะ ไม่ใช่วะ แถวไหนฟะเนี่ย อืม แล้วผมจะ spawn Nightmare เพิ่มแล้วกันมา โอเคฮะ spawn เพิ่มตรงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกันมา เอาให้กดไม่โดน โอเค เป็นตัวเล็กปะเนี่ย ไม่รู้ฮะ แล้วก่อนขอยิงก่อนแล้วกัน มันเป็นตัวเล็ก แน่นอนเลย อืม เรียบร้อยฮะ เป็นตัวเล็ก เพราะว่าเลือดมันน้อย เออ มันจะ drop หนังหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอดูแป๊บหนึ่งฮะ ไม่ drop วะ drop แต่ไอ้แท่งเนี้ย แท่งสีลุ้งเนี่ย มันน่าจะเป็นตัวใหญ่ที่จะ drop หนังหรือเปล่านะฮะ ผมว่าน่าจะใช่ เดี๋ยวก็อีกตัวหนึ่งแล้วกัน ตัวนี้เฮ้ยสองร้อยห้าสิบนี่ไงตัวใหญ่ฮะ มามามา โอ้โห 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 ไม่โคตรแรง โอ้โห แม่งกัดแรงมาก ชิบหายแล้ว ถอยก่อน ยิงแบบรัวๆฮะ มา มาสิ Nightmare Nightmare มาเลย โอ้โห มันตีตัวอื่นอยู่ฮะ อืม มันตีแบบทุกตัวเลยอ่ะ โอ้โห แม่งไอ้นั่นตายไปแล้ว <laughs> Enderman ตายไปแล้วฮะ อือหือ damage แรงไง แบบจัดจ้านมาก damage นะฮะ เข้ามาสิ นาย เราแบบยิงแล้วถอย เออ โอ้โห มันบินไวนะฮะ เอ้ย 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 อย่า อย่า อย่าเข้ามาใกล้ๆเรานะฮะ เราเกือบตายแล้ว เฮ้ย ติด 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 เฮ้ย ติดอะไรเนี่ย อือหือ เกือบแล้วฮะ เรียบร้อย โอ้โห เกือบตายอีกแล้ว โอเค drop ปะเนี่ย drop หนังปะเนี่ย ด้านล่างฮะ ตรงนี้ โอเค เอ่อ ไม่รู้ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หาแป๊บนึงฮะ เฮ้ย มันไม่ drop เหรอ อะไรฟะเนี่ย โอเคฮะ ก็ตัดคลิปกันมาตรงนี้เลยละกัน เพราะว่าเมื่อกี้คือไปหาข้อมูล mod ที่มันเปลี่ยนร่างอ่ะ ก็คือ เออ มันจะมีแบบทับไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะฮะ ก็คือผมไปหามาแม่ง <laughs> โอ้แม่งหามาโคตรนานนะ โอเค ก็ตอนนี้คือไปหานี่มาด้วยฮะ ก็คือชุดเกราะของ Girlfriend อ่า ก็มีเท่านี้ฮะ เพราะว่าของเยอะไง ของเต็มไง แล้วก็เออวิธีการเปลี่ยนไซส์ของพวกม็อบนะฮะ ก็ทำตามนี้เลยนะฮะ ก็คือกด นั่งย่อแล้วก็กดเลื่อนตรงนี้นะฮะ เนี่ยกดนั่งย่อนะ กดนั่งย่อแบบนี้ไว้แล้วก็กดเลื่อนตรงนี้ไว้นะฮะเออมันก็จะเปลี่ยนให้เรานะนี่ไง เลือกเปลี่ยนแบบนี้ได้ฮะโอ้ไปหามาโคตรนานเลยฮะ อือหือมันไม่มีใครสอนทำอ่ะผมแบบเจอโดยบังเอิญก็คือกดชิปเอาไว้ลองฮะลองดูก็คือแบบได้เฉยเลยฮะนี่ไงเป็นไซส์ตัวใหญ่นะฮะ ก็ประมาณนี้เลยโอ้ผมไปหามาตั้งสามสิบกว่านาที โอ้มันโคตรเสียเวลาชีวิตเลยว่ะนะฮะ แม่งเอ้ยโอเคผมก็มาเจอตรงนี้ฮะจุดที่เราตายแล้วตรงนี้ แต่ก็ ไม่มี nightmare สงสัยน่าจะ respawn ไปแล้ว แต่ก็ช่างมันนะ โอเค เอ่อตรงนี้มีปะเนี่ยไม่มีฮะไม่แต่แมงมุมตรงนี้ จะขอสำรวจเพิ่มเติมก่อนละกันเฮ้ยแม่มดสวัสดี ยิงไปอุ้ยไม่โดนตัวแต่แมงมุมนะฮะ นั่นมันตัวอะไรไม่ได้แมงมุมตัวจิ๋วๆนะฮะนี่ไงตายไปเลยพวกนายอ่ะตายไปเออ เรียบร้อยฮะเก็บใยมาต้องการใยเยอะๆนะฮะ โอเคแล้วก็อันนี้ด้วยเก็บเวลนะฮะเก็บเวลมา เอ่อแต่ว่าใน dimension นี้มันจะมี dungeon ของบาซูลิตนะฮะก็คือมันจะเป็นงูยักษ์อะตัวสีเขียวอะตัวใหญ่ๆนะฮะ มันก็เป็นมันก็จำเป็นในการทำเป็นบึ้งบาท่านะชิ้นส่วนมันอะ ต้องการหนังของมันนะฮะหนังของบาซิลิกแต่ว่า มันจะเป็น dungeon เออมันจะมีพวก obsidian อยู่ด้านบนน่ะ แบบว่ามันเป็นเหมือนแบบพีระมิดนะฮะแล้วก็มีเป็นพวกบล็อกไอเนี่ยเป็นบล็อกทรายแบบแข็งๆอยู่อะ เออมันจะหาเจอวะผมยังไม่เจอเลยฮะบินหาแบบยังไม่เจอเลยอะ แถวนี้ไม่มีฮะ เออมันจะ generate ตามแถวเนี่ยแถวภูเขาแหละนะฮะ มีปะเนี่ยแถวนี้ มันหายากอะ ผมยังบินหาไม่เจอนะฮะ <laughs> ตอนนี้คือเล่นเกมนี้มาแบบหลายชั่วโมงนะสองชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ยยังหาไม่เจอเลยฮะ ผมเจอแต่ไอเนี่ยมันเป็นรังของนารูโตะนะฮะ <laughs> แต่ผมจะให้ดูแล้วกันมันคือนารูโตะนะฮะเออ แล้วก็นี่คือไททันเอ้ยอย่ากระตุกสิ โอเคยิงไปฮะยิงไปเลย โอ้โหไม่ตายด้วยอึดมากเรียบร้อยฮะตาย เออเมื่อกี้คือ Enderman ปะเนี่ยโอ้โหวับไปวับมาฮะ ขอเวลแล้วกันเฮ้ยซอมบี้อย่ามาแจมเพื่อน โอเคฮะมันคือนารูโตะเว้ยตรงนี้ นี่ไงฮะ อื้อหือมีกันเต็มเลยว่ะ แต่มัน drop แค่เออบล็อก redstone หรือเปล่าแล้วก็บล็อกไอ้นั่นน่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะลืมแล้วฮะ ที่มันสีขาวๆอ่ะเออของ Nether อ่ะ เออมันคือแร่คอสอ่าโอเคฮะ นี่ไงโอ้โหเต็มเลยว่ะ ผมไม่ลงไปฮะเพราะว่า <laughs> มันโหดมากฮะ เกาะเราคือแบบยังไม่ อึดพอไง ถ้าเกิดเข้าไปนี่ตายแน่ๆเลยฮะ หืม ผมยังก่อนละกันช่างมันนะไอ้ตรงนี้เดี๋ยวขอมีเกาะแบบเทพๆก่อนละกันนะ เดี๋ยวค่อยบุกฮะ แต่ผมก็ยังหารังของบาซิลิกไม่เจอเลย ณตอนนี้ อืมแล้วมันยังไม่เช้าแล้วไม่เช้านานจังเลยเนี่ย มันมองไม่เห็นโอเคเช้าแล้วฮะ <laughs> เริ่มเช้าแล้วตอนนี้ เอ่อผมขอหายสักหน่อยแล้วกันถ้าเกิดไม่เจอก็ <laughs> จะกลับโลกของเรานะฮะกลับโลกเดิมแล้วกัน เอ่อนี่คือกระดูก skeleton เหรอ <laughs> ไม่มีว่ะ อยู่ไหนวะเนี่ย กูหายากมากเลยอ่ะ ไม่เจอจริงๆฮะ แถวนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน เฮ้ยมอนท่าดีกว่าตรงนู้นน่ะ ผมแบบขี้เกียจบวกแล้วฮะ แล้วนี่คือรังมดอะไรวะเนี่ย ใช่รังมดแดงปะ ผมต้องหารังมดแดงฮะแล้วก่อนนะขอเคลียร์ของก่อน <laughs> ของก็เยอะเกินไปละ เออเอาเป็นดวงตาของแมงมุมทิ้งไปแล้วกัน ทิ้งลงลาวาไปเลยฮะ เราไม่เอาละ ผมก็จะกลับบ้านดีกว่าเพราะว่าเนื่องจากคือหาไม่เจอแล้วฮะขี้เกียจละ <laughs> อัดคลิปมานานแล้วตอนนี้ โอเคเดี๋ยวต้องตัดอีกเยอะเลยเนี่ยคลิปนี้ เดี๋ยวกันนะตัวใหญ่เกิน เออโอเครอฮะรอ เก็บมา ไม่ใช่มันคือไอเนี่ยอืมโอเคตั้งทิ้งไว้แล้วกันมันต้องเป็น red ant ดิ เป็นมดแดงอ่ะ รังมดแดงมีไหมเนี่ยอันนี้อ่ะ โอเคนี่ฮะเจอละ red ant แต่ว่าตอนนี้คือฝนมันตกอ่ะก็คือมดมันจะไม่เกิดถ้าเกิดฝนตกนะฮะ ต้องรออีกปะโถเว้ย โอเคนั้นก็ขอตัดคลิปก่อนแล้วกันนะฮะ มาก็ตัดคลิปก็มาตรงนี้เลยดีกว่านะมาถึงที่บ้านแล้วตอนนี้ กว่าจะมา <laughs> รอให้ฝนหยุดตกแม่ง <laughs> นานโคตรๆนะโอเคผมก็ได้ทำการใส่ชุดให้ girlfriend แล้วฮะนี่คนนี้นะเป็น skin ของอาสึนะหรือเปล่าฮะอันนี้ในภาคของ เอ แอล โอ หรือเปล่าฮะ โอเค แล้วผมก็ทำการนะฮะจัดเรียงของใหม่แล้วคือเป็นชิ้นส่วนที่เราต้องการทำเป็น Big Bertha ไงแต่ก็ยังไม่ครบอะขาดอีกหลาย หลายชิ้นส่วนฮะแล้วก็หนังของ Water Dragon นี่ได้มาแล้วนะ โอเคก็ประมาณนี้เลย อ่าโอเคแล้วผมจะทำการนะไปสู้กับเจ้า scorpion แล้วกันเพราะว่าผมเคยสู้มาแล้วแต่ว่า <laughs> ชิ้นส่วนมันโดน creeper ระเบิดนะแม่ง creeper แม่งมาพอดีตอนที่ผมเก็บของนะแม่งระเบิดตุ้มหายเลยฮะของต้องไปสู้ใหม่เลยโอเคฮะ โอเคแต่ต้องทำการเอ่อแปลงร่างเป็น Nightmare แล้วกันแล้วก็เอ่อต้องการน้ำนะน้ำ น้ำอยู่ตรงนี้โอเค มา ตักมาเลย เอาตักมาสิ แล้วก็ทำการ craft เป็นไข่นะฮะ ประมาณนี้ วางไปแบบนี้ฮะชึบชึบโอเค แบบนี้เลย แล้วก็จะ spawn สักแถวตรงนู้นแล้วกันนะฮะ แถวตรงเนี้ยตรงไกลๆจากบ้านหน่อยแล้วกันสักนิดนึง ตรงนี้ดีกว่าไหมเนี่ยโล่งๆฮะ spawn เลย โอ้โหโดนตีแม่งกระเด็นเลยว่ะ โอ้แม่งเถื่อนมากฮะแล้วกันนะโอ้พิษโอ้ติดพิษ มา ยิงไปเลย Emperor Scorpion นะฮะ เลือดสามร้อยห้าสิบ แต่มันสามารถรีเลือดได้แบบรัวๆถ้าเกิดเราไม่ได้ยิงมันอะ มันจะรีเลือดนะ ต้องระวังอะ แต่มันสามารถเสกพวกแมงป่องตัวจิ๋วได้ด้วยประมาณนี้นะฮะเออยิงไปยิงไปเฮ้ยนาย อย่ารีเลือดนะเว้ยอย่ารีเลือดนะ เฮ้ยมีเป็ดด้วยว่ะ กลัวยิงไปโดนเป็ดอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โหมันตีแบบทุกตัวแล้วฮะโอ้โหตายหมดเป็ดแม่งตายหมดละ โห damage แม่งแรงจัดอะ เฮ้ยนาย มาชาร์จยิงชาร์จยิงนะฮะเข้าใกล้ไม่ได้เลย มันตีไกลไง ขี้โกงฮะ อืมโหแม่งเด้งเลยนะ เออโอ้โหกระเด็นไกลจังเลยนะเนี่ยเฮ้ย Water Dragon มาได้ไงวะเนี่ยชิบกาแล้วไงเดี๋ยวก่อนนะขอฆ่าทิ้งเลยฮะ โอ้ทีหาแม่งไม่เจอนะทีแบบไม่หาแม่งมา โอ้ทีคลิปนั้นแบบผมหาแบบตั้งนานแม่งไม่เจอ Water Dragon โอเคมา Scorpion มา โหเลือดมันก็อึดอยู่นะ มันมีค่าเกราะเท่าไหร่วะเนี่ยแม่งผมว่าโคตรเยอะเลยว่ะค่าป้องกันมันอะ แม่งเสียเวลาคลิปนะคลิปยาวแน่ๆเลย แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วกันคลิปนี้ยาวๆฮะในโปรเจกต์ Crazy Craft มา เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงต้องล่อมันมาตรงนี้ฮะ ผมแบบขี้เกียจเก็บของในน้ำอ่ะมัน <laughs> มันหาของยากเฮ้ยกบ โอเคยิงไปเลยฮะ เฮ้ยนายโอ้โหไม่ตามมาฮะมันมีตัวอื่นเกิดไงแถวนี้ มาโดนไปฮะ โอ้โหแม่ง เมื่อไหร่จะตายวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้โห ยิงไปไม่โดนด้วยเออโดนแล้ว มาเล็งแล้วก็ยิงอ่ะ ยิงไปเลย อีกแค่นิดเดียวตอนนี้ แปดสิบเก้าแล้ว โอ้โหมันก็อึดนะเฮ้ยมันติดแล้วมันติดแล้วมันติดแล้วมันติดลม <laughs> มันติดลมแล้วตรงนี้ เฮ้ยอย่าอย่าขึ้นมานายโอ้มันขึ้นมาได้ว่ะ เอ้ยนิดเดียวเองแล้วเข้า มันใกล้ตายแล้วตอนนี้ โหยังไม่ตายอีกอะ เฮ้ยนาย นายตายทีเถอะนาย โอ้โหแล้วเหลือสิบ ยี่สิบมันรีเลือดมันรีเลือดอย่ารีอย่ารีเลือดสินายเออเรียบร้อยฮะแม่งรีเลือดแบบรัวๆเลยโอเคเก็บรีบเก็บเลยฮะหนังเดี๋ยว creeper มาระเบิดอีก เออซากของ Water Dragon นะเอาอีกตัวหนึ่งมานี่หว่า Water Dragon อ่ะแต่แป๊บนึงนะ เอ้ยผมสามารถ tame ได้ฮะ จะลอง tame ดูซิว่าจะได้หรือเปล่าฮะต้องการเนื้อปลาตรงนี้ไงมีอยู่สิบเอ็ดอันจะพอปะเนี่ย น่าจะไม่พอละมั้งโอเคมาฮะทำการ tame กันดีกว่ากดไป คือมันไม่พอว่ะ โอเคมันไม่พอฮะมันต้องใช้เยอะเลยว่ะ โอ้โหแม่งโดน damage รัวๆเลย มัน tame ยากอะก่อนกลับบ้านกันฮะ ต้องกลับบ้านไปเตรียมเอาเนื้อปลามาเพิ่มแล้วกันตอนนี้ มาเอามาเพิ่มแล้วฮะ เอ้ยสวัสดีนาย Water Dragon เราขอ tame นายหน่อย เฮ้ยเฮ้ยต้องรีบกดฮะ รีบกดรีบกด เออ ได้แล้วนี่ไงฮะ ในการ tame Water Dragon ก็สามารถ tame ได้นะ แต่มันก็ต้องเสี่ยง damage อะแม่งแรงมาก เฮ้ยแมงป่อง อย่านะเว้ย อย่านะเว้ยแมงป่อง อย่านะ อย่านะ เออโอเค ตามแล้วฮะ ตอนนี้โหมันใกล้มืดแล้ว โอเคแต่ต้องกลับบ้านนะ ต้องพากลับบ้านก่อนแล้วกัน แล้วมันยิงใส่ตัวอะไรเนี่ย ยิงใส่แมงป่องเหรอ โอเค บินไปเลยฮะ ตามมาปะเนี่ย โอเค ตามมาอยู่นะ warp ไปเลยฮะ โอเค แปลงร่างเป็นสตีฟก่อนแล้วกัน จัดไปฮะ โอเค มา เฮ้ยทำการ tame ได้ว่ะในคลิปนี้แบบ tame ในคลิปเดียวเลยฮะ เออ โอเค ตามมา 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 เออ ตามมาเลยนาย เข้ามาได้ปะเนี่ย เฮ้ย เข้ามาได้ด้วย เออ ให้มันอยู่กับที่ฮะ ประมาณนี้เลยแล้วกัน เออทำการ tame เสร็จสิ้นนะ Water Dragon แล้วก็ทำการเก็บโครงเก็บของก่อนแล้วกัน เออ ชิ้นส่วนของ Emperor Scorpion อยู่นี่ เออ ประมาณนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ อืม ขอนอนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพวก monster เกิดนะฮะ โอเค รอเช้าก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอดู skin ของ Scorpion สิ ต้องไปแปลงร่างดูฮะ ว่ามันจะเท่หรือเปล่า มา ออกมาเลยฮะ มันตัวใหญ่เกิน นี่ไง โอเคฮะ มา ดูสิ อุ้ย ตัวโคตรใหญ่โอ้แม่งเท่มากอ่ะ อุ้ย <laughs> โคตรน่ากลัวแล้วแมงป่องยักษ์เนี่ย ประมาณนี้ฮะ โอ้แม่งเท่จัดเลยอ่ะ ก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ ก่อนแล้วกันผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันนะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน ก็บ๊ายบาย